สวัสดีครับ โครงงานเครื่องบีบอัดขวดน้ำพลาสติกด้วยแรงกดในแนวดิ่ง จากโรงเรียนเทศบาลเมืองสุโขทัย
ผมเด็กชายกนกพัฒน์ ตันติวัฒนา
ดิฉันเด็กหญิงกรกมล สิงห์โต
ผมเด็กชายณภัทร จิตรโรจนานนท์ครับ ผมขอสาธิตการบีบอัดขวดน้ำพลาสติกด้วยเครื่องบีบอัดขวดน้ำพลาสติกด้วยแรงกดในแนวดิ่ง เครื่องที่ดีที่สุดให้ได้รับชมกันนะครับ
ต่อไปจะเป็นการสาธิตขวดน้ำพลาสติกขนาด 350 มิลลิลิตร
สาม สอง หนึ่ง ลุย
ต่อไปจะเป็นการสาธิตบีบอัดขวดน้ำพลาสติกขนาด 600 มิลลิลิตร
สาม สอง หนึ่ง ลุย
ต่อไปจะเป็นการสาธิตบีบอัดขวดน้ำพลาสติกขนาด 1,500 มิลลิลิตร
สาม สอง หนึ่ง ลุย
ต่อไปจะเป็นการบีบอัดกระป๋องอลูมิเนียม
สาม สอง หนึ่ง ลุย และนี่คือผลลัพธ์ของเครื่องบีบอัดขวดน้ำพลาสติกด้วยแรงกดในแนวดิ่ง ใช้แรงน้อยมากเลยครับ ขอขอบคุ
ค่ะ พวกเราหวังว่าโครงงานของพวกเราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณค่ะ
Give it to me like.